สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีแล้วข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ข่าวไม่เยอะมากนะครับผมแล้วก็วันนี้นะใครเดินทางกลับจากวันหยุดยาวนะครับผมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะวันนี้นะครับผมมีการเปิดใจนะว่าเอเดนอาซานะครับผมหลังจากที่กลับมาใส่เสื้อเชลซีเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างนะแล้วก็มีอัปเดตนะครับผมว่าเอสเตวาวอาจจะมีการป่วยจากแคมป์ทีมชาติก็ได้ด้วยเหมือนกันนะแม่งเอ้ยเจ็บอีกแล้วเจ็บเยอะชิบหาย <laughs> ชิบหายฉายที่นี่อยู่แล้วนะสำหรับเชลซีนะครับผมเดี๋ยวไปรอฟังรายละเอียดแคมป์ว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็มีการเปิดใจนะครับผมจากเอนโซมาเลสกาด้วยนะว่าหลังจากที่โดนใบแดงในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลไปเนี่ยความรู้สึกอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะครับผม ไปเริ่มกันที่ความรู้สึกหลังเกมก่อนแล้วกันกับเอเดนอาซานะครับผมหลังจากที่กลับมาสวมเสื้อเชลซีนะแล้วก็ หายคิดถึงมากๆจริงๆไม่ใช่แค่อาซาหรอกจริงๆตำนานทุกคนพอกลับมาแล้วมันแบบเฮ้ย มันหายคิดถึงจริงๆนะทั้งจอห์นเทอร์รี่เอเดนอาซาแครีเคฮิลอย่างเงี้ยถูกป่ะมีใครอีกปีเตอร์เช็คอย่างเงี้ย ขาดแค่ดอกบาเนาะแล้วก็มีฮัสเซลแบงค์มีโอ้โหโลอีกเรมี่ยังมาคิดดูดิโคโลมองคาลูมาลูด้าที่อยู่ข้างหลังอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เป็นความรู้สึกที่ ให้หวนลึกถึงวันเก่าๆตอนที่เพิ่งเริ่มเชียร์เชลซีด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยอาซามีความรู้สึกว่ายังไงนะเจาะจงไปที่อาซาคนเดียวกันเขาบอกว่า โอ้โหหลายๆคนเลยนะทั้งจอห์นเทอร์รี่ปีเตอร์เช็ครามิเรสจอห์นโอบิมิเกลเดียโก้คอสตาโดยเฉพาะรายหลังเนี่ยหลังจากที่มีการกระทบกระทั่งนะครับผมกับมาตินสเกอร์เทลนะโอ้โหอาซาเนี่ยพอถูกถามเรื่องนี้อาซาหัวเราะเลยนะบอกว่าโอ้โหไอ้นี่ยังเหมือนเดิมเลยนะเราเห็นชัดกันไปแล้วนะว่าเขาเนี่ย action ของเขาเป็นยังไงมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะที่ได้กลับมาเจอพวกเขาอีกครั้งหนึ่งได้เจอเพื่อนๆได้สัมผัสบอลร่วมกันอีกครั้งมันดีจริงๆที่ได้กลับมาที่นี่ที่ได้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยคุณก็เห็นแล้วนะไม่มีเกมไหนง่ายหรอกโดยเฉพาะที่เกมที่เจอกับลิเวอร์พูลแต่นั่นเนี่ยคือสิ่งที่แฟนบอลอยากจะเห็นนะ แล้วก็นักข่าวก็ถามนะครับผมว่าโอ้โหพอได้กลับมาสวมเสื้อเนี่ยแล้วได้อยู่ในสนามเนี่ยนะครับผมกับอดีตนักเตะรางวัลยอดเยี่ยมของสโมสร4สมัยเนี่ยรู้สึกยังไงได้บ้างนะอาซาเนี่ยบอกว่า ผมว่ายังพอเล่นได้นะผ่านมา2ปีแล้วที่ผมเลิกเล่นไปนะแต่การที่ได้กลับมาที่แสตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งนึงเนี่ยท่ามกลางแฟนๆแบบนี้มันสุดยอดยอดเยี่ยมเสมอ ผมเนี่ยคิดถึงการเล่นฟุตบอลในสนามใหญ่ๆแบบนี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเล่นอยู่แหละแต่เล่นในสวนหลังบ้านกับลูกๆ5คนของผมแทนนะซึ่งพวกเขาทุกคนเป็นแฟนเชลซีทั้งหมดเลยด้วยเหมือนกัน ก็คือเปรยๆว่ายังไงก็ไม่ทิ้งเชลซีรักเชลซีเสมอนะครับผมก็ เอาจริงๆนะถ้าเท่าที่ดูแบบครั้งก่อนแบบดูไฮไลท์ดูอะไรประมาณอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า อาซาถ้ายังเล่นอยู่อ่ะก็ยังไปเป็นตัวท็อปของทีมอื่นได้สบายๆทีมเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยได้เลยเพราะว่า step แรงต่างก็ยังมีอยู่ speed ก็ยังมีอยู่แหละมันอาจจะแค่ขี้เกียจวิ่งไปหน่อยนะครับผมแต่ผมว่ายังได้อยู่แต่พออารมณ์ศิลปินแหละเนาะก็ไม่ไหวแล้วกูก็เลิกดีกว่ากูไปนั่งอยู่กับลูกๆเล่นบอลกับลูกๆดีกว่านะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าในปีต่อๆไปเนี่ยอาซาจะกลับมาสวมเสื้อเชลซีเล่นในแมตช์การกุศลแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูไปด้วยกันนะเอาโอเค จากอดีตตำนานเนี่ยผ่านไปนะครับผมทีนี้ไปพูดถึงอัปเดตล่าสุดของเอสเซบาลหน่อยนะหลังจากที่ไปเข้าแคมป์ทีมชาตินะและยิงไป2ประตูด้วยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีเกมอุ่นเครื่องกันที่ญี่ปุ่นนะสำหรับทีมชาติบราซิลนะครับผมแต่รายงานล่าสุดเนี่ยมีการตรวจพบเชื้อนะครับผมกับเอสเซบาลนะครับผมว่ามีเชื้อไข้หวัดนะระหว่างที่อยู่แคมป์ทีมชาติบราซิลนะครับผมแข้งวัย18 ปีเนี่ยยังคงอยู่กับทีมชาติชุดใหญ่ของบราซิลต่อไปนะขณะที่เกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันอังคารนี้กำลังจะเกิดขึ้นโดยมีการประเมินอาการเพิ่มอีกทีนึงเนี่ยในวันจันทร์นี้ก็คือวันนี้นะครับผมแต่ทีมแพทย์เนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่อาการรุนแรงหรือมีปัญหาใดๆน่ากังวลอะไรสำหรับเอเซบาลนะยังมีโอกาสลงสนามได้ตามปกติในเกมที่เจอกับญี่ปุ่นแม้ว่ากุนซืออย่างอาเชลอตติและก็ทีมงานจะเตรียมแผนสำรองไว้แล้วด้วยเหมือนกัน ก็ขอให้ไม่เจ็บอ่ะขอให้ไม่เจ็บไม่เลื้อรังไม่อะไรก็ให้กลับมาไวๆแล้วกันฟอร์มกำลังขึ้นเลยนะเอาเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในเกมที่เจอกับฟอเรสต์เนี่ยฝั่งของเอเซบาลจะได้ลงเล่นช่วยทีมหรือเปล่ารอติดตามกันนะครับ โอเคอ่ะพอช่วงพักเบรกทีมชาติแบบนี้เนี่ย มาเลสกาก็ไปให้สัมภาษณ์เป็นสัมมนาเป็นฟอรัมนะครับผมเป็นเหมือนเป็นขึ้นเวทีนะเพื่อนขึ้นเวทีนะครับผมชื่อว่า Festival dello Sport นะครับผมจัดในอิตาลีนะมีการแบบให้สัมภาษณ์หลายๆจริงๆไม่ใช่แค่มาเลสกานะมีกุนซือคนอื่นด้วยนะครับผมก็มาเลสกาเนี่ยขึ้นเป็น session หนึ่งนะแล้วก็มีการถูกถามนั่นแหละนะว่าหลังจากที่โดนใบแดงในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลไปเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างมาเลสกาเนี่ยบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากนะนี่เป็นฤดูกาลที่2ของผมกับเชลซีแต่แน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยในเราเนี่ยไม่เคยชนะในช่วงนาทีบาปมาก่อนเลยในบ้านนะการตอบสนองตอนนั้นเนี่ยมันเป็นไปตามสัญชาตญาณและบางทีเนี่ยการโดนไล่ออกครั้งนั้นมันก็ดูคุ้มค่าเหมือนกันเราเนี่ยกำลังพูดถึงหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะสโมสรที่ต้องเจอกับช่วงยากลำบากนะครับผมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตอนที่ผมเซ็นสัญญาใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกถึงแรงกดดันนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนอิตาเลียนคนเดียวนะครับผมที่ไม่เคยคว้าแชมป์อะไรในอิตาลีเลยแต่โชคดีนะที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแบบนั้นการได้พาสโมสรกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่น่าพอใจมากจริงๆทีนี้เนี่ยก็ถูกถามนะครับผมเรื่องของการที่คว่ำเปเชนะในศึกสโมสรโลกนะครับผมมาเลสกาเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะมันเป็นสถานการณ์ที่คลาสสิกเลยนะครับผม ที่ทุกคนเนี่ยมองว่า PSG เนี่ยเป็นทีมเต็งเราเนี่ยเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะตอนนั้นได้แต่ผมเนี่ยไม่ได้ทำงานทุกวันเนี่ยเพราะว่าเราเคยเนี่ยคว้าแชมป์อะไรต่างๆมาแล้วนะผมเนี่ยตื่นมาทำงานทุกวันนะครับผมแล้วก็ไม่เคยคิดถึงถ้วยที่คว้าไปแล้วด้วยเหมือนกันคือมองไปข้างหน้านะ เราเนี่ยเล่นทั้งหมด7เกมนะพยายามจะปรับแท็กติกและสร้างความประหลาดใจให้กับคู่แข่งมันได้ผลดีและมีอาการบาดเจ็บหลายรายนะครับผมแต่มันก็คุ้มค่ามากๆนะและผมเนี่ยคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะเมื่อดูจากผลลัพธ์ถ้วยแชมป์เนี่ยมันสุดยอดนะครับผมจริงๆเนี่ยมันถึงไม่อาจจะหนักไปหน่อยก็ตามนะทีนี้ นักข่าวก็ถามมีโอ้โหแล้วการที่ก่อนจะคว้าแชมป์สโมสรโลกได้คว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งคว้าครบทุกใบมาแล้วนะสำหรับถ้วยรางวัลของเชลซีนะครับผมมาเลสกาเนี่ยบอกว่าเอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นถ้วยเดียวที่เราสามารถทำได้นะผมเนี่ยพยายามโน้มน้าวนักเตะให้เชื่อว่ามันคือสิ่งสำคัญที่สุดในโลกและผลก็คือเราได้2แชมป์ภายใน2เดือนด้วยเหมือนกัน ก็ ก็ขอให้ไอความมั่นใจนี้มันยังอยู่แล้วกันเนาะทั้งกุนซือแล้วก็ทีมเด็กๆของเราด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยมันจะไปจบอะไรยังไงที่ตรงไหนจะโลดแล่นบินสูงได้แค่ไหนสำหรับทีมของมาเรสกาเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมคือนอกจากมาเลสกาเนี่ยที่ไปขึ้นเวทีนะครับผมที่บอกไปนะ Festival dello Sport นะครับผมอีกคนหนึ่งที่ขึ้นไปเนี่ยก็คือเซนาดีซีดานนะที่ตอนนี้เนี่ยยังว่างงานอยู่นะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยโอ้โหอยากจะให้มาคุมทีมแบบคุมทีมที่ตัวเองรักมากๆเลยใช่ป่ะแล้วก็นักข่าวก็ถามนั่นแหละนะว่าเมื่อไหร่จะกลับมาคุมทีมนะครับผมฝั่งของซีดานเนี่ยบอกว่า แน่นอนผมเนี่ยจะกลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งนะนั่นเนี่ยคือแผนของผมและก็มีการเปรยด้วยนะว่าความปรารถนาของผมเนี่ยคือการได้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสสักวันหนึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นวันไหนเปรยมาแบบนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรอฟุตบอลโลกจบไปก่อนหรือเปล่านะรอเพื่อนเนี่ยออกจากงานไปก่อนแล้วก็ซีดานก็เข้าไปสวมแทนอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากจะเห็นซีดานกลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งน่าจะใกล้แล้วแหละนะถ้าสมมติว่าฟุตบอลโลกจบไปแล้วก็มีการเปลี่ยนอะไรขึ้นมาสำหรับกุนซือของทีมชาติฝรั่งเศสซีดานอาจจะเป็นคนที่เข้าไปเสียบก็เป็นไปได้ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเราคุยกันมาตลอดอยู่แล้วนะโอ้โหถ้าซีดานอยากจะกลับไปคุมเนี่ยมันคงอยากจะกลับไปคุมฝรั่งเศสเนาะเพราะว่าในสโมสรกับเรอัลมาดริดก็คว้ามาทุกแชมป์แล้วอะความกระหายอะไรมันก็ไม่น่าจะมีนะซีดานแบบเซเนซีดานก็คงอยากจะไปคุมแบบทีมชาติฝรั่งเศสทีมชาติของตัวเองซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูกันแล้วกันนะครับผมว่าซีดานจะกลับมาคุมทีมเมื่อไหร่นะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับ แฟนไอนอนหน่อยแล้วกันนะกับเรื่องของอดีตกุนซืออย่างอาร์เซนอลนะครับผมกับคนนี้นะคนในรูปนะครับผมแจ็ควิลเชียร์นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นกุนซือนะครับผมทีมเด็กของอาร์เซนอลนะแล้วก็ไปคุมนอริชแล้วก็เพิ่งว่างงานไปใช่ป่ะอันนี้รายงานจากแอตติก UK แล้วก็ฟาบิโซมาโน่นะครับผมมีการบอกว่า แจ็ควิลเชียร์เนี่ยใกล้จะกลับมารับตำแหน่งทีมครับมารับตำแหน่งนะครับผมผู้จัดการทีมนะครับผมโดยเฉพาะทีมลูตันทาวน์ในลีกวันนะครับผมอดีตกุนซือเยาวชนของอาร์เซนอลวัย 33 ปีว่างงานตั้งแต่ลาออกจากนอริชไปฤดูกาลที่ผ่านมาลูตันเนี่ยกำลังหาผู้จัดการทีมใหม่นะหลังจากแยกทางกับแมตต์บูมฟิลด์นะครับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะซึ่งบูมฟิลด์เนี่ยเพิ่งเข้ารับงานนะครับผมจากไวคอปวันเดอร์นะครับผมเมื่อเดือนมกราคมของปีก่อนวิลเชียร์นะครับผมเคยเป็นหัวหน้าฝึกสอนทีมอายุต่ำกว่า 18 ปีของอาร์เซนอลซึ่งช่วยพัฒนาผู้เล่นนะครับผมอย่างไมค์ลูอิสเกลลี่นะครับผมหรือว่าจะเป็นอีวานเนรี่นะรวมถึงแม็กซ์ดาวแมนด้วยนะครับผมก่อนย้ายไปเป็นสตาฟโค้ชของโยฮันฮอฟนอร์ทรัฟนะครับผมที่นอริชนะจากนั้นเนี่ยก็รับหน้าที่ผู้จัดการชั่วคราวใน 2 เกมสุดท้ายของแชมเปี้ยนชิพหลังจากที่ทอรับเนี่ยถูกปลดไป เขาบอกว่าวีเชียเนี่ยลานอริชในเดือนพฤษภานะครับผมเพื่อจะหางานคุมทีมเต็มตัวนะและเคยมีการเจรจากับอาร์เซนอลในตำแหน่งหัวหน้าฝึกสอนนะครับผมทีมต่ำกว่า 21 ปีคือ U21 นะแล้วก็ไม่ได้รับงานนั้นนะครับผมซึ่งกลายเป็นแม็กซ์พอตเตอร์นะครับผมแล้วก็ลูตันเนี่ยตกชั้นจากแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลก่อนนะหลังจากตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นฤดูกาลลีกวันนะด้วยการชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 5 นะก่อนบลูฟิลจะถูกปลดวิลเชียร์เนี่ยเคยเล่นนะครับผมอาชีพอาร์เซนอลเนี่ยถึง 197 เกมนะก่อนจะย้ายไปโบลตันนะครับผมบอร์นมัธเวสต์แฮมแล้วก็ทีมชาติอังกฤษก็เคยเล่นมาแล้วนะแล้วก็เลิกเล่นไปในปี 2022 หลังจากที่เล่นให้กับทีมชาติเดนมาร์กนะครับผมแล้วก็ โรมาโน่ก็มาเลยนะครับผมบอกว่าแจ็ควิลเชียร์เนี่ยตอบตกลงเข้ารับเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของลูตันทาวน์ here we go นะข้อตกลงเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยนะครับผมโดยวิลเชียร์เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะผู้จัดการทีมของลูตันทาวน์ในวันนี้นะบทใหม่เนี่ยกำลังจะเริ่มต้นสำหรับอดีตกองกลางอาร์เซนอลและโค้ชเยาวชนฝีมือดีคนนี้ด้วยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูนะก็เป็นตอนที่เป็นผู้เล่นก็เป็นผู้เล่นเทคนิคแพรวๆคนหนึ่งเลยนะครับผมก็แต่มีอาการบาดเจ็บนั่นแหละเนาะแล้วก็มันเลยทำให้แบบทุกอย่างมันค่อยๆดิ่งลงแล้วสุดท้ายก็เลิกเล่นเร็วกว่าที่คิดด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าลูตันในมือของวิลเชียร์เนี่ยผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นข่าววันนี้นะครับผมเปิดใจไอ้ตุตะกลับมานะครับผมก็ยังเชลซีอยู่ในใจเสมอแหละเดี๋ยวเราดูกันในปีต่อๆไปเนี่ยฝั่งของอาซาจะกลับมาช่วยทีมเล่นการกุศลอีกไหมนะแล้วก็คิดว่าวิลเลียนไม่น่าจะเจ็บอะไรหรอกเอสบอวิลเลียนนะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะกลับมาช่วยทีมได้นะก็ขอให้ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บไม่ป่วยนานเกินไปแล้วกันนะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมมาเลสกาบอกว่าคุ้มแล้วนะที่โดนใบแดงไปแบบนั้นเลือดมันพุ่งพล่านสัญชาตญาณมันปฏิกิริยามันไปเองเขาบอกแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าในเกมที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยมาเลสกาถ้าไม่ได้คุมทีมข้างสนามจะคุมทีมแบบไหนนะครับผมคิดเห็นคลิปนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมล่ะคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ